นี่ครับผมเจออีกแล้วนะครับ ปูแป้งนะฮะ เขาขายเป็นพวงนะครับเป็นพวงเป็นมัดนะฮะเวลาอันนี้ป้าทำเองเหรอหนีบมัดเองเหรอ
มัดเอา
มันหนีบมือไหมครับ
นี่โบ
มันหนีบมือไหม
มันนี่มือแท้อันนี้เอามัดแล้วก็บนีบแล้ว
อ๋อ ไม่ตอนที่มัดมันหนีบมือไหม
ตอนที่มัดก็นีบโอ้
อ๋อตอนที่อ๋อหนีบมือเขาเหมือนกันนะฮะเวลา
จับ
เพราะว่ากล้ามปู
มัดกล้ามมันได้
อ๋อต้องจับที่กระดองมัน
จับแล้วมามัด
ก็เหมือนปูทั่วไปนะครับปูมันจะชอบหนีบอยู่แล้วนะฮะถ้าเกิดไม่ระวังมันก็หนีบนะฮะก็
ระวังมันก็หนีบ
มันก็หนีบเลือดออกเลือดไหลได้นะครับ ปูแป้งนะฮะอันนี้แบบประเภทเดียวทำส้มตำไหมครับไม่ใช่ทำส้มตำไม่ได้ ไปดอง
แป้งจะเอาไปจี้ตำแจ่ว
อ๋อไปจีตำแจ่วไปหมกนะฮะ
ไปหมกไปเห็ดหมก
มันไม่เหมาะที่ไปทำส้มตำนะคนละอย่างกัน
ผัดก็ได้
ไปผัด โอ้ผัดกินก็ได้เนาะ นี่ครับเป็นของที่
แซ่บ
เมืองไทยไม่มีนะครับแบบนี้นะครับ ปูแป้งนะจะมีแต่ปูนา
แป้งมันอยู่ภูเขาเด้
มันจะภูเขานะครับภูเขา
จะซื้อไปจี้ตำแจ่วแม่
พอดีผมพักโรงแรมไม่มีเครื่องทำครับ
มี
มาเที่ยวมาเที่ยว
ถ้าแม่บ้านเขาเจ้าแม่บ้านเขาเจ้าเฮ็ดให้กินก็ได้
นี่ครับปูแป้ง
เพราะฉะนั้นซื้อไปแล้วเข้าในบ้านเขานึ่งก็ได้
นึ่งก็ได้
นึ่งแล้วก็เอาตัวสุกมันไป
นี่เขาขายเป็นพวงครับพวงเท่าไหร่ไม่รู้เนี่ย
พวง
พวง50 บาท
50 บาทเงินไทย50 บาท ก็ค่อนข้างราคาสูงนิดนึงนะเพราะว่ามันหายาก
หายาก
มันหายากนะครับ ถ้าเกิดว่า50 บาทผมคิดว่าก็ค่อนข้างราคาแพงนิดนึงนะฮะแต่ที่มันแพงเพราะว่ามันหายากนั่นเองนะฮะเขาละอาจจะเอามานี่ป้าไปขุดมาเองหรือว่าเขามาส่งอ่ะ
เขาเจ้ามาส่ง
เขาจะมาส่งนะแล้วป้าก็
เขาเจ้าอยู่
รวบรวม
อยู่ภูดอยคน
ปีนี้ปีละครั้งเหรอ อ๋อมีปีละครั้งที่ได้กินนะครับแบบนี้นะ โอ้ปูแป้งนี่แปลกดี แหมผมก็อยากลองกินเหมือนกันนะ
ลองไม่อร่อย
อร่อยมาก
โอ้ยใครจะทำให้ผมกินเนี่ย
มีแป้งแล้วก็ตัวผู้มีแป้งแล้วตัวแม่นี่มีไข่
ไม่มีใคร โอ้จะอยู่แถวบ้านผมเหมาแล้วครับเนี่ย
เมาแล้วก็ นึ่งไปกลับบ้านไปบ้าน
โอ้อยู่ทางเครื่องบินนู่น
สนามบินได้
เนอะ
ใส่แก๊สไป
ได้ไปมื้อนี้ซื้อไปให้แม่บ้านให้ไปบ้าน
แม่บ้านเนี่ยถ้าปูสดๆด้วยนี่
ปูสดยังเป็นๆอยู่นะ
ไปพร้อมเจอแซ่บ
สวยงามมากครับสำหรับปูแป้งนะฮะ ผมก็เพิ่งเห็นครั้งแรกนะครับที่แรกคิดว่าปูนาไม่ใช่นะปูแป้งปูภูเขานะฮะ ขอบคุณที่ติดตามชมครับSunitJo Travel Channel ครับ ตลาดหลวงพระบางประเทศ Laos ครับ